เฮ้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ เมย์จะมาทำ how to นะคะในลุคนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่เมย์จะลองทดสอบเครื่องสำอางดูว่ามันกันน้ำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบ้านเราก็ร้อนแล้วเนาะแบบหลายๆคนก็ไปเที่ยวทะเลหรือว่าชอบว่ายน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ เราก็มาลองแต่งหน้าเพื่อทดสอบประสิทธิภาพเครื่องสำอางนะคะ ว่ามันจะกันน้ำได้มากแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย ครั้งนี้เมย์เลือกใช้แป้งดินน้ำมันจากเมดิลีนตัวนี้ค่ะ เขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก จากนั้นใช้เจลเขียนคิ้วจากวินมีตัวนี้ค่ะ วาดไปเลย โดยครั้งนี้นะคะ เมย์จะลากยาวมาถึงสันจมูกเลยค่ะ ใช้ตัวนี้เป็นการ shading ได้เลย แล้วก็สามารถเอามาคัดเบ้าที่ดวงตานะคะ ทำให้ตาของเราเนี่ยดูมีมิติขึ้นได้ด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้เจลเขียนคิ้วตัวเดิมนะคะ สร้างกรอบหน้าด้วยการ shading แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้ติ้นสีแดงนะคะของ Peripera ตัวนี้แต้มไปที่แก้มแบบนี้เลยค่ะ สำหรับดวงตาวันนี้นะคะ เราก็จะไม่แต่งมากก็คือจะแค่ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตานิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ทาปากวันนี้นะคะเมย์เลือกใช้ของเมลินดาตัวนี้จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะทาสีส้มลงไปก่อนในทั่วปากแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้สีชมพูนูดอ่อนๆแบบนี้นะคะมาเกลี่ย blend อีกทีนึงให้สีมันผสมเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ใช้ tint สีแดงของ Peripera ตัวเดิมนะคะทาเป็น tint ด้านในปากแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำกันเลย
จะลองดำน้ำดูก่อนดีกว่า ว่ามันจะลบเปล่า <laughs> ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ตอนนี้หน้าก็เปียกน้ำไปแบบพอสมควรแล้วอะ ก็ที่เห็นยังอยู่ก็จะมีคิ้วนะคะ แล้วก็แก้มปากนี่แบบแน่นมากจริงๆอันนี้เฮ้ยแต่มันก็เริ่มหลุดไปนิดนึง แล้วก็ shading ยังอยู่นะจ๊ะ ส่วนแป้งดินน้ำมันของเขาก็ยังพอได้อยู่